สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับ,บคลิปวิดีโอนี้นะคะเราจะมาพูดถึงวิตามินที่ยองกินกันบ้างนะ,ะซึ่งจริงแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนติดตามแอมมานานจะรู้ว่าเมื่อก่อนแอมแบบดำดำแบบดำมาก <c oughs> ตอนนี้ก็แบบผิวยังแทนอยู่แต่ว่าผิวขาวกว่าเมื่อก่อน,นะคะ่ะก็เลยอยากมาแชร์นะว่ากินวิตามินอะไรบ้างค่ะซึ่งจริงแล้วเนี่ย ได้ทำเป็นคลิปสกินแคร์รูทีนนะคะทั้งหน้าและตัวแล้วก็ใช้สกินแคร์อะไรแล้วก็พูดถึงวิตามินบางตัวไปแล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้พูดเจาะลึกนะคะซึ่งคลิปวิดีโอนี้เนี่ยแอมจะพูดถึงวิตามิน5ตัวค่ะที่แอมกินจริงๆนะแล้วก็อยากมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ทราบนะเพราะว่าบางคน inbox เข้ามาว่าพี่ฉีดผิวที่ไหนแอมจะบอกบไว้เลยนะว่าไม่เคยฉีดผิวนะคะเพราะว่ากลัวนะพูดตรงๆว่ากลัวแล้วก็แบบคือเห็นข่าวเห็นอะไรแล้วรู้สึกว่ามันมันไม่น่าจะโอเคอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเลือกเป็นอาหารเสริมแล้วกววิิตาาาาาามมมนนนนนเข้ทดี่่่ะัปลอออภยแค โอเคมาขอเริ่มวันที่ตัวแรกนะคะเป็นตัวที่แองทานแล้วก็ชอบนะและที่สําคัญแบบราคาไม่ได้แพงด้วยนะคะเป็นนี่เลยเป็นวิตามินซีนะคะแบบผงฟูนะของบิวติน่านะคะซีซีซีนะเป็นไฮวิตามินซีนะคะตัวนี้เนี่ยแบบผงฟูเวลาที่แอมทานก็คือจะเป็นใส่นะ้ำก่อนนะแล้วก็เทผงวิตามินซีลงไปนะคะก็จะเป็นแบบฟูฟูขึ้นมานะเมื่อก่อนเนี่ยแอบมบจะชอบทานแบบเม้นนะแต่ว่าพอทานแบบเนี้ยรู้สึกว่าเขาทานแล้วมันสดชื่นกว่าแล้วก็ได้ผลมากกว่าค่นะ เป็นผงวิตามินซีแบบ100%นะไม่มีพวกสารพิษหรือว่าสารตกร้ังใดๆนะคะเวลาที่เราทานแบบผงเนี่ยเขาจะสามารถซึมเข้าสูสะสะ่กระแสเลือดแล้วก็นําไปใช้ได้เลยนะแต่ว่าถ้าเราทานแบบเน้นเนี่ยเขาเรียกว่าไปโดนระบบย่อยอะไรอีกซึ่งมันไม่สามารถเอาวิตามินซีเข้าไปใช้ได้อย่างเต็มที่แต่แบบเนี้ยเราสามารถแบบดูดซึมแล้วก็นําไปใช้ได้เลยนะจะไม่สบายหรือว่าจะเป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ยแอนจะกินไปเลยสองซองเช้าเย็นนะคะเพราะว่าเขาจะช่วยลดอาการหวัดด้วยนะวิตามินซีอย่างที่เพื่อนๆทราบนะคะแล้วก็ จะช่วยผิวเรานะิรกระ่างใสขึ้นนะแล้วก็ลดพวกฝ้ากระนะคะหรือว่าการอาักเสบของผิวด้วยนะแล้วแอมก็จะกินเป็นประจำเลยนะซึ่งตัวนี้เขาจะมีแบบว่าอย่างอื่นผสมอยู่ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นโรสทิฟนนะหรือว่าผงทับทิมจากสเปนนะคะก็จะช่วยให้ผิวเราแข็งแรงมากขึ้นเนาะแล้วก็ชอบน,นะคะเพราะว่าราคาแบบไม่ได้แพงเลยนะแค่290บาทเท่านั้นนะแล้วก็จะมี10ซองนะแต่ว่าถ้าวันธรรมดาอย่างเงี้ยก็จะกินแค่ซองเดียวนะคะแล้วก็กินตอนเช้านะจะได้แบบว่าดูดซับเข้าไปใช้ได้เลยนะก็ เป็นอันที่ไม่แพงนะก็ลองดูดกันเนาะอ่ะมาถึงตัวที่2ที่ยอมากินนะคะแล้วก็กินแบบเกิน2ปีจะ3ปีแล้วมานม่คือนี่เลยรอยยอเจลลี่นะคะหรือว่าเรียกว่านมพึ่งนั่นเองนะกระปุกเก่าก็แบบเหลือแค่2อันติดกระปุกนะอันนี้เนี่ยเขาจะช่วยบำรุงผมเล็บนะคะเรื่องผิวแล้วก็ปรับฮอร์โมนให้กับร่างกายนะถ้าคนที่แบบเคยเสิร์ชนะะ วิตามินอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ายาอายุวัฒนะนะคะตัวนี้เขาจะนําเข้าจากออสเตรเลียนะคะถ้าคนที่ติดตามเนเพจนะ่าจะรู้ว่าแอมก็ขายตัวนี้อยู่ด้วยเนาะก็กระปุกหนึ่งพันเก้าก็ตกแบบเมลละห้าบาทกวา่าอะไรอย่างเงี้ยก็ปรับสมดุลให้ผิวนะ,ะแล้วก็ปรับฮอร์โมนด้วยนะ,ะมาถึงตัวที่สามที่ทั้งจะนํามาพูดถึงนะแต่ว่าตัวนี้อ่ะตอนนี้ไม่มีขายแล้วนะคะนั่นก็คือนี่เลยเป็นตีพารานะแต่ว่าเพื่อนๆสามารถไปเสิร์ชหาได้นะคะน่าจะมีแบรนด์อื่นขายอยู่นะที่บอกว่าไม่ได้ขายนเนื่องจาก เป็นแบรนด์ของครอบครัวนะคะแล้วก็คุณป้าที่เขาเขาทําเขาทํามาเนี่ยแบรนด์เนี้ยเขาเสียชีวิตไปเมื่อประมาณปีที่แล้วนะตอนนี้ก็เลยไม่มีคนสานต่อนะ,ะก็เลยแบบไม่มีขายนะแต่ว่าแอมคิดว่าตีพลาแบรนด์อื่นๆเขายังมีขายอยู่นะคะก็ลองดูกันเนาะซึ่งตีพลาเนี่ยเป็นตัวที่แอมกินมานานมากเช่นกันนะซึ่งตัวนี้นะคะเขาจะมีแบบว่ามะขามป้อมสมอไทยสมอ ะะก็คือแบบเป็นสมุนไพรแบบโดยตรงเลยนะตีพาราเนี่ยเหมือนเขาจะช่วยแบบไปดีท็อกซ์ผิวนั่นเองนะคะก็เหมือนปรับบาลานะคะแล้วก็ฮอร์โมนในร่างกายนะก็กินแล้วรู้สึกว่าผิวดีนะคะแต่ว่าก็ตอนนี้ไม่มีขายแล้วนะคะแต่ว่าเพื่อนๆก็สามารถลองดูแบรนด์อื่นกันได้เนาะอ่ะโอเคมาถึงตัว 4, ที่4ี่ที่จะพูดถึงนะคะก็คือนี่เลยเป็นคอลลาเจนนะคะของฟิโอลานาบูโอเชียนะ Bo ian, คะตัวนี้เป็นลูกค้าเขามาก่อนคือซื้อจากเครื่องนี่แหละแล้วก็กินมาก่อนนะเพราะว่าจริงๆอันกินคอลลาเจนมาค่อนข้างหลายแบรนด์ทั้งแบบเม็ดแบบผแบบง แต่ว่ากินแล้วแบบไม่ได้รู้สึกว่าผิวมันจะลื่นขึ้นหรือผิวเนียนขึ้นนะจนมากินอันนี้นี่แหละที่อยากินเนื่องจากตัวนี้เขาจะเป็น1ซองมีปริมาณคอลลาเจน10,000มิลลิกรัมซึ่งเข้มข้นที่สุดแล้วในท้องตลาดค่ะแล้วก็มีพวกเบอร์รีนะ่ทะคะเจ็ดชนิดผสมอยู่ในตัวนี้ด้วยนะก็คือแบบแล้วก็ช่วยผิวลื่นด้วยนะคือกินแล้วมันได้ผละคะ่ะเพราะว่าตอนนั้นเที่ยงไปแบบว่าญี่ปุ่นนะแล้วก็เกาหลีเนี่ยอากาศอิดลบแต่ว่าผิวก็ไม่ได้แห้งไม่อะไรเลยนะคะเพราะว่ากินพวกอคอลลาเจ ลองดูดูกันเนาะอ่ะโอเคยิงยาวมาถึงตัวสุดท้ายนะคะซึ่งจริงๆตัวนี้อาจจะแบบไม่ได้ช่วยเรื่องผิวไปเลยร0อซนะแต่ว่ารู้สึกว่ามันดีขึ้นมันช่วยได้หลายๆอย่างนะคะนั่นก็คือนี่เลยเป็นวิตามิน B รวมนะคะตัวนี้เป็นของแบ็กมอร์นะซึ่งจริงๆวิตามิน B รวมเขาก็แบบมีหลายแบรนด์นะคะเพื่อนๆก็ลองดูกันได้เนาะ,ะแต่ว่าแอมกินของแบ็กมอร์นะวิตามิน B รวมเนี่ยจริงๆเขาจะช่วยเรื่องสมอง,องหรือว่าคนที่แบบทํางานมากๆหรือหน้าคอมหรือว่าพวกที่แบบเป็นออฟฟิศซิงโดมอะไรเง กินตัวนี้แล้วมันจะช่วยได้เยอะนะคะแต่ว่าเขาก็จะช่วยเรื่องผิวด้วยนะคือช่วยปรับให้ผิวเราอะไรดูสม่ำเสมอมากขึ้นแล้วก็ดูทำไมต้องพูดเนอะอ <laughs> ช่วยปรับให้ผิวเราดูสม่ำเสมอมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าผิวโอเคมากขึ้นนะแต่ว่า ที่ช่วยหนักๆเลยเนี่ยคือเรื่องการทํางานเพราะว่าบางคนเนี่ยที่ทางานอยู่หน้าคอมตลอดเวลาแล้วไม่อาจาจะเกิดอาการแบบทํางานแล้วแบบสมองเบลอรหรือว่าหุดหง่ายอะไรเงี้ยซึ่งการกินวิตามินบีสามารถช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะจากที่แอมแบบกินมาแล้วแบบเฮ้ยมันรู้สึกว่าอารมณ์หรืออะไรเงี้ยมันโอเคขึ้นนะแล้วก็ผิวมันก็ดีขึ้นด้วยนะค่ะก็ลองาดูกันเนาะตัวนี้เขาจะช่วยแบบว่าบำรุงพวกประสาทพวกสมองอะไรด้วยนะเป็นอะไระะนยคือเราจะมองูดเรืองขาเขาจะเหรอมันก็ช่วยแหละช่วยเรื่องผิวแหละให้ผิวแบบ ม่ำเสมอขึ้นนะคะก็ลองมาดูกันเนาะโอเคทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นวิตามินนะที่แอมทานจริงทั้งหมด5ตัวนะคะก็มาแบ่งปันให้เพื่อนได้ฟังกันเนาะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะแล้วก็ถ้าใครอยากให้แอมทำคลิปอะไรออกมานะคะก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยเนาะแล้วก็ตอนนี้แอมมี c ฟ b o o k Fan น a g e แล้วนะคะชื่อว่าเอมมี่กิติยาชื่อเดียวกับใน YouTube เลยค่ะแล้วก็มี IG นะคะชื่อว่า makeup underscore m m y นะคะก็ฝากเพื่อนติดตามกันด้วยเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย